สวัสดีครับ เจอกันกับ Dark-Master อีกแล้ว วันนี้แต่เช้าเลย 9 โมงตามเวลาเครื่องนะครับ คราวนี้ผมจะมา Set up PHP ให้ใช้งานกับ IIS ในแบบ FastCGI ซึ่งแน่นอนเลยว่าเพื่อนๆก็ต้องมี Windows ที่ติดตั้ง IIS ไว้อยู่แล้ว แล้วก็รองรับ CGI ด้วย มาเช็คกันเลยของผมในกรณีนี้จะเป็น IIS 7.5 บน Windows Server 2008 R2 นะครับ มาตรวจสอบกันก่อนว่าทุกอย่างถูกติดตั้งเรียบร้อยCGI เราก็ต้องไปเช็คกันที่โมดูลก่อนนะครับว่ามี FastCGI ทำงานอยู่หรือเปล่านี่มี FastCGI ถูกโหลดไว้เรียบร้อยเป็น native type เพื่อความแน่ใจกลับไปดูที่ handler mapping เพราะเราจำเป็นต้องเพิ่มเขาลงไปที่นี่ จะคลิกขวาแล้ว add module mapping หรือกดที่ actions menu ก็ได้ ดูให้แน่ใจว่ามี FastCGI module พร้อมติดตั้ง ส่วนตรงนี้เราพักไว้ก่อนครับ เราจะใช้ PHP ยังไม่มี PHP เลย หาที่ไหนก็ต้องไปที่ php.net เขาไปกันถึงเวอร์ชัน5.3 แล้วนะครับ 5.2 เองก็เพิ่งอัปเดตไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา อย่างกรณีของผม ผมจะใช้ 5.2 เพราะว่าผมเป็นคนที่เขียนเว็บไซต์ไม่เป็น และจำเป็นต้องใช้สคริปต์สำเร็จรูปและ CMS เยอะ เพราะว่าตัว CMS เนี่ย หลาย ๆ ตัวสคริปต์หลาย ๆ ตัวอาจจะยังไม่รองรับกับ 5.3 สักเท่าไหร่ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ 5.2 ไปก่อน เพื่อน ๆ ที่ทำเว็บไซต์ในลักษณะเดียวกับผมก็ควรจะโหลดเป็นตัว 5.2 นะครับ ผมจะใช้ Windows Binary แบบ zip package ก็คือ เราจะติดตั้งกันแบบด้วยมือ ไม่ได้ใช้ installer มี mirror ให้เลือกมากมายเลยครับ ตาลายจังนะแต่เราคนไทยก็ต้องใช้ของไทย ไม่ใช่อะไรหรอก ไทยโหลดไวครับผมจะเซฟไว้ที่ desktop เพื่อให้ง่ายต่อการติดตามนะครับ โหลดกันเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้โปรแกรมแตกไฟล์กันตามแต่ถนัดนะครับ กรณีของผมจะเป็น WinRAR เราจะแตกไว้ที่พื้นที่พื้นฐาน location พื้นฐานก็เป็น drive C PHP แตกลงไปครับ ในส่วนของการตั้งค่า PHP ซึ่งปกติเราทำกันเนี่ย ผมจะทิ้งไว้เดิมๆก่อนนะ เอาให้มันใช้งานได้แล้วเราจะมาดูกันทีหลัง ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปที่ IIS เลย เปิดการใช้งานทันทีครับ Handler Mappings เราก็จะมา add module กัน ก็อย่างที่เห็นว่าเราจะคลิกขวาตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดจาก Actions Menu ก็ได้ ผมก็จะ add ไฟล์ที่เราจะให้ใช้รันกับ PHP โดยปกติก็ต้องเป็น .php อยู่แล้ว ก็อย่าลืมใส่ wildcard ด้วย PHP คุยกันไว้ว่า FastCGI แล้วก็เลือกให้เป็นแบบ FastCGI แล้ว executable ก็คือไฟล์ที่เราจะเอามารัน FastCGI ก็เป็น exe ไม่เห็นใช่ไหมว่ามี exe เลย อย่าลืมฟิลเตอร์ให้เขาครับ หลายคนหาไม่เจอเพราะลืมฟิลเตอร์ตรงนี้ มีให้เลือก 3 ตัวนะเราเมาส์ชี้ดู description ของเขาครับ เป็น CLI ซึ่งปกติก็เอาไว้รันกันปกติ test ทดสอบไฟล์กัน แต่กรณีเราจะใช้ FastCGI เราก็ต้องเลือกตัวที่รองรับ ดูไฟล์ description เขาก็จะขึ้นอย่างชัดเจนว่าเป็น FastCGI เราก็จะใช้ตัวนี้จริงๆ ชื่อไฟล์มันก็บ่งบอกอยู่แล้วแหละ name ตรงนี้มันก็แค่เอาไว้แสดงผลใน handler mapping ว่าไอ้นี่มันชื่ออะไรเราก็ตั้งให้มันตรงๆหน่อยแล้วกันชื่อพื้นฐานก็ตั้งกันประมาณนี้ครับเราจะ add แล้วก็ yes ไป ก็เสร็จสิ้นกระบวนการติดตั้งต่อจากนี้เราก็จะไปลองดูกันครับว่ามัน work หรือเปล่า default เว็บไซต์เดิมๆของ IIS ผมก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเพิ่มไฟล์ลงไป แล้วก็ explore ไปที่โฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์หลักของตัวไฟล์ ตัวเว็บเขาก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมา ชื่อ info.php เพื่อทดสอบฟังก์ชันของ PHP ว่าทำงานปกติไหม เราก็จะใช้ฟังก์ชันพื้นฐานเลยที่เราใช้ทดสอบกันทั่วไปก็คือ php info function ก็ดูการตั้งค่าพื้นฐานแล้วดูตรวจสอบดูว่ามัน work หรือเปล่าผมก็เซฟไฟล์ไว้แล้วเป็น info.php ตรวจสอบกันดูอีกทีว่าโค้ดถูกต้องก็ปิดไป ก็เปิดเบราว์เซอร์คู่ใจของท่านขึ้นมา อย่างของผมก็ต้องเป็น Firefox ยอดฮิตยอดนิยมก็เข้าไปดูกันครับ ติดตั้งไว้ที่เครื่องก็ IP เป็น loopback info.php enter ทุกอย่างรันเรียบร้อย อย่างตอนแรกที่ผมบอกไว้ว่าผมไม่ได้ตั้งค่า PHP อะไรเลยก็ loaded configuration file ก็จะไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ได้ระบุให้เขาServer API ก็ระบุไว้แน่นอนว่าเป็น FastCGI ตรงตัวนะครับและอย่างที่เห็นก็คือตอนนี้ extension ของ PHP ไม่ได้มีโหลดขึ้นมาเลยนะกรณีอย่างนี้เราจะเอาไปใช้งานอะไรก็ลำบาก เราก็ต้องไปตั้งค่ากัน อย่างที่เราติดตั้งกันไว้ก็จะเป็น CPHP นะครับ PHP ini ที่เราจะสร้างกันเนี่ย เขาจะมีมาให้เดิมๆอยู่ 2 ไฟล์ ก็คือไฟล์ dist ก็คือเป็นการตั้งค่าแบบเดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เป็นค่าพื้นฐานที่มาจาก PHP แล้วก็ recommended คือการที่เขาตั้งค่ามาให้เราแล้วนิดหน่อย ให้เราไปปรับแต่งเพิ่มเติม กรณีของผมผมจะใช้ตัวเดิมๆเลยเพื่อลดปัญหา ที่จะเกิดขึ้นตามมา แน่นอนเราก็ต้องตั้งเองเพิ่มมากขึ้น ผมก็จะตั้งไม่กี่อย่างแล้วนะครับ ก่อนอื่นที่แน่ๆคือเราจะเปิดใช้ extension เราก็ต้องดูให้แน่ว่า extension dir มันอยู่ตรงไหน อันนี้ของเราก็คือ cphp ext extension นะครับ ผมก็จะ search เลย เพื่อความรวดเร็วนะ เดิมๆมันจะอยู่กันตรงนี้ครับ ซึ่งตัว PHP จะไม่รู้ว่าต้องเรียกจากไหน ก็ตั้งค่าให้เขาหน่อย เลื่อนลงมาจากตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ FastCGI เลย เราก็ต้องตั้งให้หน่อยอย่าลืม ผมจะไม่อธิบายนะครับว่า ส่วนนี้มีไว้ทำอะไรหรืออะไรไว้ทำไง ผมก็แค่แนะนำการตั้งค่าในแบบของผมให้ดู ตรงนี้ถ้าใช้ IIS ควรจะปิด In fact you must ก็คือต้องปิดนั่นแหละ ตามที่เขาแนะนำ ผมก็จะเปิดไว้ไม่กี่ค่าหรอก ก็แค่ 3 ตัวตรงนี้แค่นั้นเอง ที่เหลือเราก็จะไปดูในส่วนของ extension มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะเปิดเท่าที่จำเป็น ซึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้งานไม่เหมือนผม ไม่จำเป็นต้องตามกัน เอาเท่าที่ตัวเองใช้นะครับ นี่ผมจะเปิดพื้นฐานทั่วไปนะ gd mb string mcrypt mhash แล้วก็จะมีในส่วนของ database นิดหน่อย ผมก็จะใช้แค่ MySQL นะครับ เปิด MySQLi ด้วยเพื่อความลื่นไหลของ PHP ครับ ส่วน MS SQL ของ Microsoft นี่ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ก็เลย ยังไม่ได้เปิด ผมก็จะเซฟไว้ แล้วก็ปิดไฟล์ โดยปกติแล้วเวลาเราใช้งาน PHP บน Windows เพื่อนๆอาจจะใช้ Apache หรืออะไรกัน ซึ่งในส่วนของ Apache นั้นเราต้องสั่ง restart ตัว Apache เพื่อที่จะให้มัน reload การตั้งค่าของ PHP นะครับ แต่ในกรณีของ IIS เราไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากขนาดนั้น เราเข้าไปดูที่ Application Pools Default App Pool ผมก็มีเว็บไซต์อยู่ตัวเดียวนะ เป็น default website เราก็ดูคลิกขวาครับ แล้วก็สั่ง recycle จะสั่งตรงนี้ก็ได้ หรือดูที่ application pool task menu ก็กดได้คลิกเดียวง่ายๆ จากเดิมๆที่โมดูลเราไม่มีเลย คราวนี้เรากด refresh ดูกัน ว่ามีการตั้งค่านี่ไง loaded configuration file ก็คือเป็นเขามาบอกว่าเราโหลด config ตัวนี้แล้ว ซึ่งก็คือที่เราตั้งกันไว้เมื่อกี้นะครับ FastCGI เหมือนเดิม คราวนี้เราไปดู extension ต่างๆกันนะครับGD มาแล้วก็คือที่เราเปิดไว้เมื่อกี้มาเช็คกันดู ผมจะ search เลยนะเพื่อความรวดเร็ว จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆ GD ครับ นี่มาถึง MB string mcrypt mhash mcrypt mhash แล้วก็ที่ผมเปิดไว้ 2 ตัวเป็น database extension คือ MySQL กับ MySQL ของผมก็จะมีอยู่เท่านี้ เพื่อนๆสามารถดู process ได้ว่า PHP เขากิน CPU เราไปเท่าไหร่ในเดนี้ก็จะบอกไว้ กินแรมอะไร เราสามารถดูทรัพยากรได้อย่าง ชัดแจ้งเลยว่า เขาใช้อะไรไปบ้าง มีปัญหาอะไรก็สมมติในกรณีที่เพื่อนๆ อาจจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา ตรง username เนี่ยก็จะเป็นชื่อเว็บไซต์นั่นเลย เราก็จะสามารถดูได้ว่าไอ้นี่แหละตัวกิน เราจะได้ จัดการได้สะดวก ซึ่งเหมาะมากกับกรณีที่เราจะใช้ IIS หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ประโยชน์ไปไม่น้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยติดตั้ง อย่างที่เห็นมันก็ง่ายนิดเดียวเอง ส่วนตัวผมก็ขอลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ โชคดี